ดีค่ะเราจะไปไหนกันเดลเนสเราจะมาดูเครื่องเล่นนะคะเครื่องออกเ,อเรื่องอุปกรณ์กีฬานะคะเราเป็นจุด,จ,ดจุดที่ให้ยืมอุปกรณ์กีฬาฟรีนะคะสำหรับเด็กๆนะคะแล้วก็มาดูกันเพราะเราเราจะไปเล่นสกีกันแต่ว่าสกียังไม่ได้ซื้อนะคะเรามาลองดูที่นี่ก่อนนะ,ะของที่ยืมก่อนหน,ะะน้าเด็กจะปนปรหรอ,หอป

Okay. และอันนี้ของอันนี้ของคานมาตินนะสามสิบสามสิบสี่สล่าหลมร้อยยี่สิบสองสูงร้อยยี่สิบสอง

Ja, Så lukker du. Lukker litt lås. Ikke mer. ม,มามาขันเบลล์นะโอ้โหโอ้โซเบลล์ดูโซเบลล์อะไรทอเดทุกมาเลนี่เราก็ได้ยูเนสได้อุปกรณ์เล่นกีฬาะะแล้วนะคะนี่เราก็ไปเล่นกีฬาทุกอย่างกล้าฟรีหมดเลยนะคะยืมฟรีหมดเลยในบางคนเขาก็เอามาแล้วบางคนก็ คนเขาก็ไปเล่นมาแล้วล้วกลับมาแล้วเราก็มากับใส่ในรถเลยยฮันเนสฮะมิสกกชนโลนัาชอะไรบ้างแมนแมนเดสโกดิโอวะ ลก oh. <gra> ็ยืมนะยืมนะเห็นไหมไปยืมยืมเอสลาล้มนะชีสลาล้มแล้วก็ลังดันชีนะคะได้2อย่างเลยของยอร์เนสแล้วก็ยืมเผื่อ <Jetzt> ค <motherf abil itation> ันมาตินด้วยอันหนึ่งสลาลมเดี๋ยวเราลองไปเล่นสลาล้มกันไงก็เดี๋ยราจมาทำให้เขาพงกันก

ยายาเด r e s yeah, yeah, s ก่อเด้อโอเคนะยังไงก็ฝากกันไว้กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้พามายืมอุปกรณ์กีฬาค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ The hand egg kilo scoop okay.